ตอนนี้พวกเราก็เดินทางกันมาเกินครึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ กันเข้าไปแล้ว ซึ่งหนึ่งในการแข่งขัน e-sport ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ก็คือการแข่งขัน e-sport ของเกม League of Legends ที่มีจัดขึ้นทั่วทั้งโลก โดยปีนี้เองในการแข่งขันลีกอย่าง LCS ของโซนอเมริกา และก็ LCK ของโซนเกาหลีใต้ ก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆ League of Legends ทั่วโลกอย่างมหาศาล ด้วยการต่อสู้กันอย่างดุเดือดในทั้งสองภูมิภาค แต่ละทีมได้แสดงฝีมือและวิธีการเล่นที่เหนือชั้นตลอดการแข่งขัน ทั้งสองลีกสะท้อนถึงการต่อสู้ที่ไม่หยุดยั้ง และความพยายามในการคว้าโอกาสอันยิ่งใหญ่มาให้ได้ ซึ่งความดุเดือดของการแข่งขันปีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับศึกสุดท้ายในเวทีโลก ที่กำลังจะมาถึงในเร็ววันนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองลีกนี้ได้สร้างความเซอร์ไพรส์และมีโมเมนต์ที่น่าสนใจอยู่เยอะมาก จะเป็นอย่างไรเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ลีก LCS กันก่อน การแข่งขันในปีนี้จบลงด้วยเหตุการณ์ที่น่าถูกจดจำไปอีกนานในประวัติศาสตร์ของเกม League of Legends สำหรับใน scene ของ e-sport ซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีม FlyQuest และทีม Liquid ทั้งสองทีมถือได้ว่าเป็นคู่แข่งที่สู้กันอย่างดุเดือดมาตลอดทั้งฤดูกาล และจุดพีคทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้น ด้วยการแข่งขันภายในเกมที่ สี่ ที่ทีม FlyQuest กำลังขึ้นนำอยู่ที่ สองต่อหนึ่ง และมีโอกาสที่จะปิดฉากการแข่งขันในครั้งนี้ไปได้ แต่ทุกอย่างกลับต้องพลิกกลับไปอีกด้าน เมื่อทีม Liquid ดันทำการเก็บ ace ทีม FlyQuest ไปจนหมดเกลี้ยง ในตอน fight กันในป่าของฝั่งตรงข้าม สถานการณ์ตอนนั้นคือค่อนข้างเสี่ยงเลยล่ะ เพราะว่า FlyQuest เหลือเพียงแค่บูซิโอผู้เล่น support ของทีมเท่านั้นที่ยังคงมีชีวิตรอด หลังจาก fight สุดท้ายที่ทีม Liquid ดูเหมือนจะได้เปรียบ พวกเขาก็ทำการรีบบุกขึ้นไปกลางแผนที่ เพื่อทำการดันเลนเป็นครั้งสุดท้าย โดยหวังจะงัดตีบ้านของ FlyQuest ให้แตกเพื่อปิดเกม หวังจะยื้อการแข่งขันในครั้งนี้ไปแก้มือในเกมถัดไป ยังไงก็ตามในจังหวะที่กำลังอยู่ในจุดสำคัญพ่อพักของทีมนี้ที่มีชื่อว่าซูเปอร์มินเนียนที่ FlyQuest ทำเอาไว้จากเลนล่าง ดันวิ่งไปทำการ backdoor ซุ่มตีบ้านของอีกฝ่ายแบบเงียบ โดยที่ทีม Liquid ไม่ทันได้ระวังตัวเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะกำลังโฟกัสอยู่กับการโถมเลนเพื่อปิดเกมให้ได้ และสุดท้ายก็เป็นฝ่ายซูเปอร์มินเนียนของ FlyQuest ที่สามารถงัดตีบ้านของทีม Liquid จนแตกไปได้ก่อนทำให้ทีม Liquid ไม่สามารถปิดเกมนี้ไปได้ และต้องพ่ายแพ้ไปทำกลางความงุนงงของสมาชิกภายในทีม ก็ทำไงได้เหมือนจะชนะตีบ้านอยู่ดีๆ จู่ๆก็ดันแพ้ขึ้นมาซะอย่างนั้นแหมน่าเสียดายแทนเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดทีม Liquid สามารถปิดเกมนี้ไปได้ก่อน และยื้อต่อไปในการแข่งขันถัดไปได้ บางทีพวกเขาก็อาจจะพลิกกลับมาเป็นแชมป์เลยก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ คนกำลังจะเกิดดันโดนซูเปอร์มินเน่คุมกำเนิดซะอย่างนั้น เจอแบบนี้ไปก็คงหลอนกันไปอีกยาวเลยล่ะครับ ส่วนเหตุการณ์น่าจดจำในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Straight for the end. Only Busio alive.
Look at look at their Nexus.
He's got to try to end it. The Team Liquid Nexus is going to be killed by Super Minions.
The Supers.
They've got to go fast.
They lost.
Super Minions against Team Liquid at the very end of the day. The series is done.
FlyQuest, for the first time in L C S history, conquer their demons. They are your twenty twenty-four L C S Summer Champions.
Are you kidding me? The Winions, FlyQuest Winions working overtime here. That was one of the craziest ends we have ever seen in L C S history.
โดยชัยชนะในครั้งนี้ของ FlyQuest ไม่เพียงแต่เป็นการคว้าแชมป์ LCS ครั้งแรกของพวกเขา แต่มันยังเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่น่าจดจำด้วยการปิดฉากซีรีส์ไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการพลิกเกมครั้งแรกที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ LCS เพราะว่า FlyQuest สามารถชนะทีม Liquid ได้ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะพ่ายแพ้ และชัยชนะในครั้งนี้ของทีม FlyQuest เองก็ถูกจดจำไปอีกนาน ในวงการ e-sport ของเกม League of Legends เลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยเรามาดูของฝั่ง LCK กันบ้าง โดยในปีนี้แชมป์ของเราก็คือ Hanwha Life Esports ใน LCK Summer สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือได้ว่าทำผลงานได้น่าประทับใจเป็นอย่างมาก ตั้งแต่รอบก่อนแมตช์ชิงชนะเลิศ เพราะพวกเขาสามารถชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่าง T1 ไปได้ถึง สอง ครั้งในรอบเพลย์ออฟ และสามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนชื่อทีมจาก ROX Tiger และการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครั้งนี้ ส่งผลทำให้ทีม Hanwha Life Esports ได้สิทธิ์เข้าไปแข่งขันใน League of Legends World Championship สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ของทีมอีกด้วย และคู่ท้าชิงของพวกเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย นอกจาก Gen.G Esports เพราะว่าสำหรับ Gen.G Esports แล้ว พวกเขาก็ยังคงเป็นทีมที่อยู่บนจุดสูงสุดในลีกเกาหลีใต้ ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่เพียงแต่สามารถคว้าแชมป์ LCK Spring สองพันยี่สิบสี่ ไปได้อย่างสวยงาม แต่พวกเขายังคงยืนหนึ่งและกลายเป็นผู้นำตารางคะแนนของแชมเปี้ยนชิพด้วยการโชว์ฟอร์มที่โดดเด่นใน LCK Summer สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศสำหรับในซัมเมอร์ปีนี้เองก็ถือได้ว่าเป็นเกมที่มีความสำคัญสำหรับทั้งสองทีม เกนจีก็คาดหวังที่ได้รับโอกาสที่จะรักษาความยิ่งใหญ่ในเกาหลีใต้ และคว้าแชมป์ LCK เป็นครั้งที่ ห้า ติดต่อกัน ซึ่งมันจะกลายเป็นสถิติที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก แถมการคว้าชัยชนะในครั้งนี้ยังถือได้เป็นก้าวสำคัญพวกเขาในการสร้างเส้นทางแห่งความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่พวกเขาเองชนะใน เอ็ม เอส ไอ มาก่อนหน้านี้สำหรับทีม Hanwha Life Esports การกลับมาในครั้งนี้ถือเป็นการหวนคืนสู่ความรุ่งโรจน์และที่ทีมต้องเผชิญความตกต่ำในการแข่งขันมาหลายปี ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อจาก ROX Tiger ฟอร์มการแข่งขันก็ลดลงอย่างมาก และการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ก็เป็นโอกาสสำคัญที่ทีมจะสามารถกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดได้อีกครั้ง และการคว้าแชมป์ในปีนี้จึงเป็นการปลดล็อกความสำเร็จ และการเรียกศักดิ์ศรีของทีมให้กลับคืนมานั่นเอง หลังจากการต่อสู้กันในดุเดือดถึง ห้า เกม Hanwha Life Esports และก็เกนจีได้แสดงฝีมือที่เหนือชั้นในการแข่งขัน LCK Summer สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ เกมนี้เต็มไปด้วยการวางแผนที่ซับซ้อน และการปะทะกันที่ดุเดือด แต่สุดท้ายก็เป็น Hanwha Life Esports ที่สามารถชนะเกนจีไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อ สอง เกนจีที่เคยครองตำแหน่งจ่าฝูงตลอดฤดูกาลและหวังจะสร้างประวัติศาสตร์การคว้าแชมป์ LCK เป็นครั้งที่ ห้า เพื่อเป็นการสร้างเส้นทาง Golden Road ของพวกเขา แต่กลับต้องพ่ายแพ้ในนัดสำคัญในครั้งนี้ไปซะได้ ถึงแม้ว่าเกนจีจะชนะมาหลายแมตช์ในช่วงต้นเกม และเก็บความได้เปรียบในบางจังหวะ แต่ทางฮันวาก็ต่อสู้กลับมาได้อย่างสมศักดิ์ศรี โดยเฉพาะในเกมสุดท้ายที่พวกเขาสามารถทำลายคอของเกนจีลงได้ และปิดฉากลงไปอย่างสวยงาม ด้วยการคว้าแชมป์ LCK ไปครอง พร้อมกับตั๋วไปแข่งขันใน League of Legends World Championship สองพันยี่สิบสี่
Peyz still wanting to try and find that window, find that angle. The hook
Peanut
is going to connect a knock up onto Peanut as he flashes out, ults back in. The Impale is decent, but the Yone's already struck. Cho Chovy trying to get himself out of there, but Peyz once again is going to get executed, and Chovy is the next in line.
That's it!
He'll break his arm guard, but I think that Hanwha Life want to break more than that as the Q is going to miss. Chovy's still going to go down, and Hanwha Life Esports another team fight win, and this one, I think, was the real backbreaker.
The final ROX Tiger stands strong, gets the engage on, it doesn't matter. Zeka, the only win he ever had against Chovy was at Worlds, World semifinal, but guess what?
And
He's about to get another one.
it's another game five for Zeka. We didn't know what would happen, but we should have assumed that if it's game five, he gets it done. Him and Viper able to put that work in. One last fight here as Delight is taken down, but Lehends, I think, is gonna follow suit. Peanut is gonna say goodnight to his ex-teammate, and they get to work on the Nexus turret. Hanwha Life Esports have changed history, and they will end the reign of Gen G, and a new Tiger is in charge here in the L C K.
ชัยชนะของ Hanwha Life Esports ใน LCK Summer สองพันยี่สิบสี่ เป็นมากกว่าการคว้าแชมป์ มันเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงถึงอดีต และการเติบโตของผู้เล่นหลายคนที่เคยอยู่กับเกนจีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นพีนัท โดราด และก็ดีไลท์ ซึ่งในครั้งนี้พวกเขาก็สามารถพาทีมมาอย่าง HLE ขึ้นไปงัดกับทีมเก่าของตัวเอง และเอาชนะมาได้ในรอบชิงสำหรับตัวของพีนัทเอง เขาได้สร้างสถิติใหม่ในลีก LCK ด้วยการคว้าแชมป์ในครั้งที่ เจ็ด กับ ห้า ทีมที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น HLE T วัน Gen.G Rock แล้วก็ ดี อาร์ เอ็กซ์ การที่เขาสามารถพาทีมใหม่มาอยู่บนจุดสูงสุดได้นั้น ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงฝีมือและประสบการณ์ที่ยากจะหาใครเทียบ และการที่เขาได้เอาชนะทีมเก่าของตัวเองในรอบชิงยิ่งทำให้ชัยชนะครั้งนี้มีความหมายเป็นพิเศษอีกด้วย ยังไม่พอในการแข่งขัน League of Legends เขาได้มีการหยิบตัวอย่างเมาคาย มาเล่นและชนะติดต่อกันถึง สิบเจ็ด เกมติด เรียกได้ว่า top form สุดเลยล่ะครับ อันที่จริงไม่ใช่เพียงแค่ตัวพีนัทเท่านั้น แต่โดราและดีไลท์เองก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของเกนจีด้วยเหมือนกัน การที่พวกเขาสามารถกลับมาเจอกับทีมเก่าในแมตช์สำคัญแล้วชนะได้นั้น เป็นเหมือนกับการปิดฉากสำคัญในช่วงหนึ่งของชีวิต และเป็นการเริ่มต้นใหม่กับ HLE นั่นเอง การผสมผสานระหว่างประสบการณ์และพลังใจที่แข็งแกร่งของพวกเขา คือสิ่งที่ทำให้ Hanwha Life Esports ประสบความสำเร็จไปได้อย่างสวยงามในปีนี้เซกาจากทีม HLE เองก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในรอบชิง หลายคนต่างยอมรับว่าในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางชนะได้ แต่เซกาเองก็มักจะโชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างต่อเนื่องอย่างน่าทึ่งเสมอ และพลิกสถานการณ์กลับมาได้ตลอด ยังไม่พอสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ก็คือสถิติของเขาในการเจอกับโชวี่ซึ่งเป็น mid lane ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากของทีมเกนจี เพราะว่าตัวของเซกานั้นเคยประมือกับโชวี่มาแล้วถึง สิบแปด ครั้งด้วยกัน และตลอดการต่อสู้ทั้งหมด เขาชนะเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นเอง แต่ชัยชนะทั้งสองครั้งนั้นกลับเป็นเกมที่สำคัญที่สุดสำหรับทีม นั่นก็คือรอบรองชนะเลิศใน Worlds สองพันยี่สิบสอง และรอบชิงชนะเลิศอย่าง LCK Summer สองพันยี่สิบสี่ หรือก็คือปีนี้นั่นเอง ซึ่งหมายความว่าถึงแม้ว่าตัวของเขาจะมีสถิติที่เป็นรองโชวี่อยู่เยอะมาก แต่ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เซกากลับเป็นฝ่ายที่สามารถก้าวข้ามผ่านความกดดัน แล้วชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างโชวี่ไปได้นั่นเอง นอกเหนือจากการแข่งขันที่เข้มข้นและชัยชนะน่าประทับใจของทีม Hanwha Life Esports ในรอบชิงชนะเลิศ อีกหนึ่งสิ่งที่สะท้อนความสำคัญของการสนับสนุนจากครอบครัวได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือการที่พวกเราจะเห็นระหว่างการถ่ายทอดสด เมื่อกล้องมีการจับภาพไปยังเหล่าคุณแม่ของนักแข่งจากทีม Hanwha Life ที่มาร่วมชมการแข่งขันอย่างใกล้ชิด และคอยให้กำลังใจลูกชายของพวกเขาอยู่ข้างสนาม ความยินดีและความภาคภูมิใจในสีหน้าของพวกเธอนั้น ก็แสดงออกอย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้พวกเธอจะไม่ได้พูดอะไรออกมาก็ตาม แต่ภาพรอยยิ้มและท่าทางของพวกเธอนั้นก็ถือว่าเป็นการพูดแทนความรู้สึกที่มีต่อลูกชายได้อย่างชัดเจน ยังมีอีกหนึ่งช่วงเวลาที่แฟนๆทั่วโลกต่างก็ซาบซึ้ง หลังจากที่ทีมสามารถคว้าแชมป์ LCK Summer สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ โดราดผู้เล่นตำแหน่ง top lane ของทีม HLE ได้กล่าวทั้งน้ำตาขณะที่เขายืนบนเวทีว่า แม่ผมรักแม่มากนะ ทุกครั้งที่ผมเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากคำพูดของโดราที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งนั้น ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความรักและความผูกพันที่เขามีกับแม่ แต่ยังแสดงเห็นว่ากำลังใจจากครอบครัวสำคัญเพียงใดในการที่เขาจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในเส้นทางการแข่งขัน e-sport การที่มีผู้เป็นแม่คอยยืนอยู่ข้างๆ ตลอดเส้นทางนี้ก็เป็นเหมือนกับแรงผลักดันที่ทำให้เขามีแรงใจ และสามารถคว้าแชมป์ในวันนี้ได้สำเร็จ
어, 지금 화면에 어머니가 잡히고 있는데요. 어머니에게도 한 말씀 해주시죠.
어, 엄마 너무 사랑하고
음.
어, 저 힘들 때마다 저 고마워.
네, 여러분 큰 박수 부탁드립니다.
จนถึงตอนนี้ LCK Summer สองพันยี่สิบสี่ ได้ทุบสถิติด้านผู้ชมไปอย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมีผู้ชมสูงสุดถึง หนึ่งจุดหก ล้านคน ทำให้เป็นสถิติสูงสุดเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ของ LCK ตามรายงานของ eSport Chart เอง การแข่งขันในปีนี้มีชั่วโมงการรับชมมากกว่า แปดสิบเก้า ล้านชั่วโมง ซึ่งเป็นจำนวนที่ทำให้ LCK Summer สองพันยี่สิบสี่ เป็นหนึ่งในรายการที่มีการรับชมมากที่สุดเป็นอันดับสองตลอดกาล นอกจากนี้ยังมีผู้ชมเฉลี่ยประมาณ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อย คนต่อชั่วโมง ตลอดระยะเวลาออกอากาศกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง ซึ่งเป็นตัวเลขที่แสดงถึงความนิยมและความสนใจจากแฟนๆทั่วโลกอย่างแท้จริง โดยสำหรับทีม T1 ที่เป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วโลก ถึงแม้พวกเขาจะพลาดโอกาสในการเข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศไป แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังมีความหวังที่จะได้ไปการแข่งขันอย่าง Worlds สองพันยี่สิบสี่ โดยต้องไปลุ้นกันต่อในรอบ LCK Regional Final ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สอง กันยายนนี้ และเป็นรอบคัดเลือกเพื่อหา สอง ทีมจากเกาหลีใต้เพิ่มเข้าไป ในการเข้าสู่เวทีใหญ่ ซึ่งกำลังจะจัดในไม่ช้า การที่ T1 ต้องมาต่อสู้ในรอบ Regional Final เป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญสำหรับทีมที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และความสำเร็จมากมาย โดยมีฐานแฟนคลับที่คอยสนับสนุนอยู่ทั่วโลก โดยในปีนี้ Worlds สองพันยี่สิบสี่ จะไม่เพียงแค่เป็นการต่อสู้ระหว่างทีมจากเกาหลีใต้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงทีมชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นทีมจากจีน ยุโรป อเมริกาเหนือ ต้องบอกเลยว่าการแข่งขันในปีนี้เนี่ยก็น่าจับตามองไม่แพ้กัน และเพื่อนๆล่ะครับ เชียร์ทีมไหนกันอยู่บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ